สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัวแท็บเล็ตที่พีรู้สึกว่าราคามันสุดคุ้มจริง กับที่พีซื้อมา 3,990 บาทกับเจ้าตัว Honor Pad X8a นะครับ ที่บอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มมากนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของเจ้าตัวแท็บเล็ต Honor Pad x8a ที่พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย พีซื้อมาในการสั่งครั้งนี้ครับ บอกเลยว่าราคา 3,900 หรือว่าราคา 4,000 กว่าบาทสพีรู้สึกว่ามันคุ้มครับ วันนี้พีจะมาแกะกล่องผมกับตัวนี้บอกเลยว่าเรทราคา 4,000 เนี่ย ให้ลำโพงมา 4 ตัว คือสุดมากครับ CPU คือให้มาดีมาก Snapdragon 680 Octa Core ครับ วันนี้พีจะให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับพีและผมหน้าจอให้มา 10 นิ้ว คือแบบ Full HD Plus ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ refresh 90 Hz มาครับ พี่แกให้มาจัดเต็มมากครับ วันนี้พี่จะมาแกะผมว่าเป็นไงบ้างเนาะของเจ้าตัว Honor Pad X8a ครับ จริงๆนะตระกูลของ Honor ตั้งแต่มือถือครับ ซึ่งตัวนี้พี่ซื้อมาเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์มือถือที่สามารถนำไปปล่อย hotspot กับราคา 2,000 3,000 ที่มันคุ้ม เจ้าตัว Honor หรือว่า Oppo หรือว่า Vivo หรือว่า Infinix หรือว่า Tecno กับโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปให้ผมมาดูว่าเป็นไงบ้างผมนี่ครับ อันนี้เป็นการแกะกล่องกับพีเลยครับ ซึ่งพีใช้ตัวนี้มารู้สึกว่ามันโอเคมากกับสเปคครับนี่ครับ อุปกรณ์ผมมาพร้อมกับของแถมผมให้เราเรียบร้อยผมตัวนี้นะครับ ซึ่งของแถมก็จะมีหูฟังกับแบบว่าตัวที่เอาไว้ตั้งหรือเปล่าครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าคืออะไรนะครับ ครับ อันนี้คือของแถมนะครับนี่จริงๆแล้วผมวันนี้มีหูฟังครับ เป็นหูฟัง Type C ครับ แล้วก็เป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือก็ตั้งแท็บเล็ตได้ประมาณนึงนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องในกล่องเป็นไงบ้างผมตัวนี้พี่ผมจะให้ดูภายนอกกล่องกันเผื่อหลายคนซื้อมาครับ จริงๆนะซื้อออนไลน์ราคามันจะดีมากๆ ผมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับอันนี้พีครับผมซื้อมาเองรีวิวเองผมให้ดูเลยว่าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งอันนี้พีซื้อมาคือรุ่นแรม4จิกบวกเพิ่ม4จิกกับความจุของตัวเครื่องคือ 128 จิกมันจะมีรุ่น Wi-Fi และรุ่น LTE จำหน่ายนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ อันนี้กล่องครับ ซึ่งบอกเลยว่ากล่องสัพพีนะดีไซน์บางดีครับ นี่ครับลำโพงก็ support เป็น Hi-Res Audio ด้วย ซึ่งถือว่าดีมากครับนี่ครับ สเปคบอกเลยว่าจะเต็มมาก หน้าจอครับผมตัวนี้ขอบของหน้าจอพอเหมาะพอควรผมตัวนี้แบตให้มา 8,300 มิลลิแอมครับ ถือว่าทั้งวันเพียงพอในการใช้งานลำโพงก็ถือว่ามีความชัดเจน 4 ตัวครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับ นะครับผมในการแกะกล่องผมพี่จะขอแกะกล่องผมตัวนี้ Honor Support เป็น Google 100% นะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่านแอป Play Store ได้สบายหายห่วงนะผมตัวนี้ ครับพี่ขอแกะกล่องผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้เป็นแบบพีชอบครับบอกเลยว่า Honor เนี่ยเป็นแบรนด์ที่พีชอบแท็บเล็ตครับรู้สึกว่าแท็บเล็ต Honor เนี่ยมันน่าใช้งานมากครับซึ่งเอาตรงนะมันก็จริงๆครับมันน่าใช้จริงๆครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับอันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องผมก็จะมีให้เราผมตัวนี้เดี๋ยวพี่ให้ผมให้ดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างผมมีเข็มจิ้มซิมถ้า Wi-Fi ก็สามารถจิ้มพวกใส่เพิ่ม micro SD card ได้นะครับผมตัวนี้ครับมีสายชาร์จครับเป็นสายชาร์จนะครับ Type A นะครับผม to Type C ให้เรานะครับผมตัวนี้ผมสามารถชาร์จคือ 10 วัตต์นะผมซึ่งสเปคมันจะมีความใกล้เคียงกับตัว Redmi Pad SE 11 นิ้วนะผมตัวนี้นะครับมาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรครับนี่ปึ๊บ ครับมันจะมีประมาณแค่สายชาร์จนะครับผมตัวนี้นะครับไม่มีหัวชาร์จนะครับแต่ก็ support กับหัวชาร์จที่เป็นของหัวเว่ยหรือว่าของ Honor หรือว่ารุ่นอื่นนะผมเพราะว่าตัวนี้มัน support ชาร์จง่ายนะครับผมครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมี หัวชาร์จนะผมประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ให้ดูตัวเครื่องครับนี่ครับพีชอบตัวเครื่องมากครับรู้สึกว่าตัวเครื่องมันมีการดีไซน์ที่สวยงามมากครับบริเวณนี้เราสามารถลอกสติกเกอร์ด้านหลังผมนำไปแปะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับผมเราก็สามารถผมลอกไปแปะได้นะครับผมซึ่งเอาตรงนะสับพีแล้วรู้สึกว่า body ของ feeling ของจับตัวนี้รู้สึกว่า feeling มันดีมากครับแล้วดีไซน์มันมีการออกแบบที่ลงตัวมากกล้องหลังให้มา5ล้าน กล้องหน้า5ล้านสับพีนะมี AI Camera รู้สึกว่าสเปคกล้องก็ถือว่าเพียงพอครับในการใช้แบตให้มาเยอะมากครับผมตัวนี้นะครับผมเพิ่ม micro SD card เดี๋ยวถ้ารุ่นใส่ซิมก็เพิ่มตัวใส่ซิมได้นะครับผมตัวนี้นะครับอันนี้รุ่น Wi-Fi ครับจริงๆเนี่ยรุ่นนี้พีก็เพียงพอเพราะว่าพีก็นำมาปล่อย hotspot ให้กับแบบเอามาปล่อย hotspot ให้กับตัวนี้นะผมมือถือที่พีซื้อมาพวก Honor x6b หรือว่า POCO ที่มันคุ้มราคานะผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมนะครับลำโพง1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวครับแล้วก็พอร์ต Type C ครับ ซึ่งดีไซน์สวยงามมากครับดีไซน์มันจะมีความเพียวบางครับพี่รู้สึกว่าดีไซน์มันน่าใช้งานมากครับอย่างสวยอ่ะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูครับว่าดีไซน์มันสวยไหมสำหรับพี่นะรู้สึกว่าดีไซน์มันโคตรสวยเลยอ่ะ น้ำหนักรวมทั้งแบตเตอรี่คือ 495 นะผมกรัมก็ถือว่าโอเคนะในการใช้งานครับความบางอยู่ที่ 7.25 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าความบางในการจัดการความบางดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมครับ หน้าจอครับผมหน้าจอ ซึ่งหน้าจอให้มา 90 เฮิรตซ์นะ อัตรา refresh นะผม กับหน้าจอ 11 นิ้วผมแบบตัว TFT LCD IPS นะครับผมตัวนี้ให้มาถือว่าหน้าจอสับพีนะ สู้แสงดีครับ ซึ่งนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่า Honor ใช้ตัว Android เวอร์ชัน14 เป็น Magic OS เวอร์ชัน8 ด้วยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ครับผมในการเปิดเครื่องก็รู้สึกว่ามันเปิดเครื่องแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความไหลลื่นดีครับผมสับตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมตัวนี้ผม CPU บอกเลยว่า Snapdragon 680 Octa Core ความเร็วผมตัวนี้ให้มาจัดเต็มมาก พี่สัมผัสกับ CPU มาเล่นเกม ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ เกม PUBG Mobile ถือว่าปรับ HD ก็ถือว่าเพียงพอครับ เก็บชิป Impact ปรับเป็นค่า Default ก็ถือว่าสบายผม Free Fire พี่เล่นมาบอกเลยว่าพี่ปรับสูงสุด ตัวนี้สบายหายห่วงครับในการใช้งานครับผมตัวนี้ Support ผมเป็นตัวที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ครับ แล้วก็เลือกผม UI ภาษาไทยผมเริ่มต้น ซึ่งของตัว Honor เนี่ย ROM เนี่ยรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายครับ จริงๆหน้าจอสู้แสงเลยนะผม แต่พีอันนี้พีเปิดไฟหลายดวงเฉยครับ ครับ Support Wi-Fi เวอร์ชัน4 Wi-Fi 5 ผมพีขอเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับ นี่ครับผมในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจดีมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยครับผม นี่ครับ แล้วก็ set up ไปเลยครับ โอ้ลำโพง 4 ตัวตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของแท็บเล็ตที่พี่จัดอันดับไว้ใต้คลิปว่าตัวไหนคุ้มมาผมต่างๆนะครับ หรือว่าแท็บเล็ตเรื่องที่มาใส่ซิมโทรได้นะครับผมก็คือเจ้าตัว BMAX หรือว่าเจ้าตัว Teclast นะครับผม สวยดีอ่ะ พี่ชอบ body ของตัวเครื่องมากนะครับผมตัวนี้ มันจับแล้วมันเข้ากับตัวมือของเรามากครับ ตัวนี้ผมไม่ติดฟิล์มมาจากโรงงานนะ คือส่วนแท็บเล็ตครับไม่ค่อยติดฟิล์มมาจากโรงงานหรอกครับ ครับ มัน set up ง่ายครับผม เพราะว่ามันเป็นเครื่องแบบศูนย์ไทยเนาะ มันก็ set up ง่ายครับ เพราะว่าในการซื้อมาครั้งแรกครับ จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ ก็ทำการ set up ผมไม่ต้องกลัวผมมัน set up ง่ายอยู่แล้วผมตัวนี้นะครับ ครับ คือ UI ของตัวแท็บเล็ตเนี่ยมัน set up ง่ายครับ แบบพีแล้วผมพีก็ทำการ set up แบบนี้เลยนี่ครับ ก็เรียบร้อยผมในการ set up กดถัดไปกดย้อนหลังต่างๆครับ มันก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายหายห่วงครับ นี่ครับ คือเรากดไปเรื่อยครับ แบบนี้เลยที่พี่บอกนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะเป็นอะไรครับ มันไม่เป็นอะไรแน่นอนครับผมครับ แล้วก็ออกแล้วผมหนีปึ๊บข้าม ตัวนี้ผมสามารถสแกนใบหน้าได้ผมไม่สแกนแบบมันไม่มีนิ้วมือให้เราสแกนนะครับ ผมเราก็ไม่ขอบคุณไปเรื่อยครับผม จากนั้นผมเราก็ไปเรื่อยๆมันก็ทำการเปิด Connect ไปเรื่อยครับ เสร็จสิ้นครับ เลือกแบบท่าทางหรือ 3 ปุ่มแล้วก็สามารถเลือกได้ครับผมนี่ครับ โห หน้าจอพีชอบหน้าจอมากครับ พี่รู้สึกว่าหน้าจอผมตัวนี้สับพีนะรู้สึกว่า UI อ่ะมันใช้งานง่าย ในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็สามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยผม ซึ่งพีชอบในการแบ่งหน้าจอมาก แบ่งซ้ายแบ่งขวาก็ถือว่าโอเคมากครับนี่ครับ อันนี้คือ UI ครับผมของตัวนี่ครับในการตั้งค่าผมตัวนี้มี Honor Connect คือมันดีมากครับ มันเชื่อมต่อในการ Connect กับมือถือของ Honor ได้อย่างง่ายดายครับผม ซึ่งอันนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่าดีจริงครับ ครับ มีหมวด On เข้มครับผมให้เราปรับมากมายครับ แล้วก็เราก็ปรับอัตรา refresh ของหน้าจอได้ผมพี่จะปรับเป็น 90 เฮิรตซ์เลยครับผมครับเสียงครับผมตัวนี้เราก็สามารถปรับคุณภาพเสียงหรือว่าปรับตัว Equalizer ของเสียงผมนี่ครับ ซึ่งมันก็ดีครับผมนี่ครับ ดีมากครับผมปรับได้รูปแบบของเสียงครับปรับมาตรฐานปรับเสียงร้องเสียงเพลง ภาพยนตร์เกม แล้วก็อัตโนมัติมันสามารถปรับได้ อันนี้ขอชื่นชมครับว่าในการปรับซึ่งนวัตกรรมของ Honor ชื่นชมเลยว่าดีมากครับ Biometric นะผมตัวนี้ก็สามารถการจดจำใบหน้าได้นะครับ แล้วก็แอปผมตัวนี้สามารถโคลนแอปคู่แฝดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากครับ ก็โคลนแอป Facebook หรือว่า Line ก็สามารถโคลนได้ผมฟีเจอร์การใช้งานผมแล้วก็มีผมเห็นไหมว่ามีหลายหน้าต่างครับผมให้เราเลย ถือว่าโอเคมากครับนี่ครับในการ touch ในการกด ซึ่งอันนี้พีก็ขอชื่นชมครับ และพีชอบมากผมคือสเปคกล้องครับ รู้สึกว่ากล้องของ Honor อ่ะตัวนี้อ่ะถึงแม้5ผมแต่มันทำพิกเซลของตัว AI Camera ทำให้รูปภาพในการถ่ายรูปครับ มันมีคุณภาพจริงครับ นี่ ครับแล้วก็เมนูของรูปภาพครับมีให้เรา นี่ครับมีสแกนเอกสารด้วย ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันมีให้เราครบเลยครับผมแล้วก็มีภาพถ่ายบุคคล มีเพิ่มเติมครับ มีถ่าย HDR ด้วย มีวิดีโอครับผม 1080p 30 เฟรม ให้เราเรียบร้อยเลยครับผม ซึ่งก็ถือว่าโอเคผมตัวนี้ในการบันทึกวิดีโอนะครับผม แล้วก็กล้องหน้าผม 5 ล้าน สปีดกล้องหน้าก็ถือว่าคุณภาพพีรับได้ผมตัวนี้นี่ครับ กล้องหน้าถือว่าโอเคอยู่นะครับผม นี่ ครับและแรกผมในการเปิดเครื่องผมมันจะ set up ตัวเครื่องก่อนนะครับ บอกเลยว่ารูปภาพคือดีมากครับผมในการถ่ายรูปครับ นี่ครับ คือสบายหายห่วงครับผม คือเอาตรงนะเป็นแท็บเล็ตที่กล้องคุณภาพดีครับ ในการเปิดเครื่องครั้งแรกเนาะ แท็บเล็ตผมจะทำการ set up ตัวเครื่อง มันอาจจะมีอาการแบบนี้หน่อยครับผมแบบในการ touch แต่พอเรา set up ไปสักพักแล้วมันจะทำการแบบเครื่องมันจะ reset เสร็จครับผมมันจะลื่นมากเลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับนี่ครับพี่ชอบในการแบ่งหน้าจอผม ตัวนี้มันสามารถแบ่งหน้าจอได้อย่าง smooth มากครับ เช่นพี่จะฟังเพลงเนาะอย่าง YouTube ผมครับมันจะมีการสอนเราอยู่นะผมนี่ครับปึ๊บนี่ครับมันจะมีอะไรที่ smooth มากครับ ซึ่งพีขอชื่นชมเลยว่าตัวนี้ใช้งานดีมากในการแบ่งหน้าจอ ซึ่งพีดูหนังฟังเพลงนะผมกับแท็บเล็ตของ Honor จริงๆเนี่ยพีใช้ตัว Honor Pad 9 พีก็ใช้ครับ มันก็ใช้งานดีมากครับ มาดูว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับผมเห็นไหม พี่แบ่งหน้าจอครับ พี่ชอบมากว่าหน้าจอผมมันแบ่งได้อย่างง่ายดายมากครับผม ครับ สำหรับเรื่องการสั่งซื้อเนาะพี่จะแนะนำว่าให้ซื้อผ่านตัว Shoppe ก็ได้หรือว่า Lazada ก็ได้ผมเพื่อลองเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ด้านล่างนะครับมาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ ดูเสียงครับ
Go,
เสียง โคตรดีพี่ให้
even when there's no hope, you can still go.
10 เต็ม 10 เลยเสียงดีมาก
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm
สำหรับพีนะเสียงถือว่ามีคุณภาพมากครับ เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับตัวนี้ยกให้เลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานมากครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ครับผมที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พี่แนบให้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์โปรโมชั่นต่างๆณปัจจุบันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นคือดีมากไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shoppe ใต้คลิปนี้หรือว่า TikTok นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ